เอาละครับวันนี้ก็จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับคลิปคำทำนาย ผมไป คุณจะพบสัตว์ไม่มีมลทินที่ นี่ผมเคยทำไปทีหนึ่งครับ ที่นี่น่าจะใช่ นี่ไง เดี๋ยวเราว้าไปที่นี่ก่อนนะครับ น่าจะใช่นะครับ นี่ไง คำทำนายอันนี้ นี่ไงใช่ด้วยครับ เคยทำไปทีหนึ่งแล้ว เราก็ไปทำลาย ฆ่าง่ายๆฆ่าพวกมันให้หมด ฆ่าพวกมันให้หมดเพื่อ drop ของดีครับ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆ เราโหดเหี้ยมอยู่แล้วครับเอ๊ะนั่นไงเห็นนะนี่น่าจะ quest นะครับเนี่ย น่าจะ quest ซึบ เพิ่มความแรงของสายฟ้าครับเปรี้ยงเปรี้ยงนี่ไงพวกแก เรียบร้อย เราจะได้ผ่าน quest คำทำนายครับ ได้อะไรอ้าวอ๋อทำอยู่ครับนี่ทำอยู่ ปั๊บ ปั๊บ บินเข้ามา เราก็ เปิดหีบไปด้วยครับ ก่อนเดี๋ยวเดินไม่ทั่วครับ แป๊บ แป๊บนักทำลายถัง นักทำลายหีบ นี่ไงเราจะพาไว้เปรี้ยง เปรี้ยง เข้ามาเลย <laughs> quest level น้อยนะ quest นี้ เราแค่มา ทำคำทำนายแค่นั้นเอง ยังไม่ผ่านนะต้องคายหมด หาเจ้าพวกที่อยู่แบบนี้ครับ Monster Quest
Where water shimmers no more,
คำทำนายสำเร็จครับ
thunderous beasts are dragged into the Feral Lord's domain.
คำทำนายนี้ก็มีประมาณนี้นะครับได้อะไร ไม่เห็นได้อะไรเลยนะ ผมทำไปทำไม เอาละครับไปแล้วครับ